อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวสองกราวด้วยนะครับ
บอกนะว่าเขามา standby รอเราพี่พวกกู้ภัยเนี่ย
เฮ้ สวัสดีครับ เอ้
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก สวัสดีครับพี่เก๋ สวัสดีครับ โอ้โหหล่อขึ้นเลยครับเนี่ย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้สอกกราวแท้โอ้ พี่สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ เสาะกราวอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วโอ้
และที่ขาดไม่ได้งานนี้จ่าอ้นสาแก้วครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับรายงานตัวหน่อย
ชื่อไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์เหรอ บินกี่ไฟล์แล้ว
ยังไม่ได้บิน
ยังเหรอ
ผมมัดอันนี้ให้ก่อนพี่ตีแป๊บนึงแป๊บนึง
ชื่อเสียงเรียงนาม
ช่างมนตรีครับ
ช่างมนตรีสุดหล่อ
เอามาให้หน่อยพี่
จ่าอ้นสาแก้ว
ทำอะไรตอนนี้รับหน้าที่ทำอะไร
อ๋อเป็น ภาคพื้นอยู่ครับ ครับรับร่มบินจาก บางน้ำเปรี้ยวครับ มา หลายร่มเลยครับสวยๆเลย
วันนี้บินมาจากบางน้ำเปรี้ยวบางวัวด้วยไหม
บางวัวอาจารย์ยุทธน่าจะไม่รู้ขับรถมาหรือเปล่า
ครับสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆนักบินทั้งหลาย ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ทางบลูมกับอาจารย์เก๋เขาเปิดสนามนะครับ เปิดสนามที่ตอนนี้อยู่ข้างๆกับโรงเรียนจบล นครนายก ก็เป็นวันที่เปิดสนามร่มบินก็มากันประมาณ 35 ร่ม ขออวยพรให้ทุกคนบินปลอดภัย
วันนี้อาจารย์บินด้วยไหม
บินครับเดี๋ยวบินครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมอาจารย์กวีพัฒน์บินนะครับ
ครับผม
ตอนนี้กี่ขวบแล้วครับ
ตอนนี้ก็ 64 ขวบ
64 ขวบโอ้โหยังหล่ออยู่เลยครับโอเคครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมครูเก๋นะครับ ตอนนี้เป็นการเปิดสนามแล้วนะครับของนครนายกนะครับชมรมกีฬาทางอากาศและการบินนครนายกสนามตรงนี้นะครับอยู่ในช่วงของ ทางเข้าของโรงเรียนในร้อยจปรนะครับเป็นสนามที่กว้างใหญ่แล้วคราวนี้ก็เราสามารถที่จะขึ้นบินได้ทิศทางได้ตรงมากแล้วก็วิวข้างบนสวยมากครับเชิญชวนนะครับทุกท่านที่ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกของชมรมใดนะครับถ้ามาที่นครนายกนะครับเชิญที่สนามนี้นะครับเราจะเปิดเป็นทางการวันนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้จะใช้สนามที่ชื่อว่าวิว เขาชะโงกวิวนะครับ เพราะเราขึ้นไปนี่เราเห็นวิวเขาชะโงกแล้ว นะครับ
เบอร์โทรเบอร์อะไรครับเบอร์โทร
นะครับ 0654499399 ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ มาจากไหนครับมาจากไหน
บางน้ำเปรี้ยว
โอ้สุดยอด กี่กิโลพี่บินมากี่โล
30 กิโล
30 กิโลโอ้สุดยอดครับ
35 โล
ชื่อเสียงเรียงนาม
เดินได้บ่อกุ้ง
เย้ ชื่อเสียงเรียงนาม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อเสียงเรียงนาม
นุบางบัวนุบางวัวนุบางบ่อกุ้ง หลายชื่อแล้วกันจำไม่ได้แล้วตอนนี้ตัวเอง
เดี๋ยวครับ ตอนนี้บินมาจากบ่อกุ้งบางน้ำเปรี้ยวนะครับระยะทางก็ประมาณ30 กิโล
มา จากบ่อกุ้งครับบ่อกุ้งครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ บางหนวด
บางหนวด
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากบินเหมือนยังกับวัยรุ่นเลยพี่
โอ้ผมยังอายุไม่เยอะครับ60ยังเด็กอยู่
โอเคครับ น้องๆครับเยาวชน ที่สนใจกีฬาร่มบิน อันนี้พาราเพนมาจากบางน้ำเปรี้ยวครับ ชื่อเสียงเรียงนาม3 2 1 action action ชื่อเสียงเรียงนาม3 2 1 action
อะไรนะ
3 2 1ชื่อเสียงเรียงนาม
แพะบ่อกุ้งครับ
มาจากไหนครับ
มาจากบ่อกุ้งครับสนามบางน้ำเปรี้ยว
โอ้โหแล้วได้กุ้งมาฝากไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ได้มาฝากตอนนี้กุ้งยังไม่โต
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
โหยสนุกมากเลยค่ะ
สนุก
ชอบ
ชอบใช่ไหม
กี่ชั่วโมงครับพี่
พกอาวุธด้วย
จับเวลาบินมากี่นาทีเอ่ย
57 นาทีครับ
57 นาที
น้ำมันหมดไปอุ้ยนิดเดียวเอง เดี๋ยวพี่ไปทางสำรอง
โอเคครับ57 นาที
ถังเดียว
อันนี้เป็นเครื่องทอ260ครับทอ260
เป็นเครื่องเก่าเครื่องใหม่เครื่องอะไรยังไง
เก่าเพิ่งซื้อมาใหม่อันนี้บินไฟที่2ครับเพิ่ง first flight เป็นสัปดาห์ที่แล้ว
อันนี้เขาว่าเป็นเครื่องแรกในประเทศไทยเลยใช่ไหมที่นำเข้า
เครื่องแรกในประเทศไทยด้วยเครื่องแรกของโลกด้วยครับพี่กัปตันบอกนะครับ
อ๋อเหรอครับ
number 0001 ดูตรงพบุครับไปดูไปตรงเนี่ยครับ
โอ้ งวดนี้ไหม001งวดนี้ไหมงวดนี้จัดเลยครับ โอเคครับ FC มาด้วยนี่วาเนี่ย เฮ้ย FC ช่องอะไรนี่ แนะนำตัวเองก่อน ชื่ออะไร FC ช่องอะไร
ช่องอะไร
เย้ ไปรับเลย20 บาทไปเอาตังค์
เป็นงานที่ว่า
ไม่เอาร้อยนึงอะไร20 บาท
โอ้ติ๊กเกอร์หมดแล้วยังไม่ได้สั่งทำหลบหน่อยครับหลบหน่อย หลบมานี่หลบมานี่ พี่ศักดิ์วันนี้จะทำคอนเทนต์อะไรให้ผม จับ ไก่อบฟางไหมไก่อบฟาง ฟางเยอะ ครูทุยมาแล้วครับ62 ขวบครับ แหม
เฮ้ยพี่กระด้งสวยพี่เนท
ของใคร
กระด้งสวยเนี่ย
ใคร
เห็นไหมเนี่ย
โอ้ช่างระดับประเทศเขาทำ
นี่
บ่อกุ้ง
สปอร์ต
บ่อกุ้งสปอร์ต
เนี่ยจำได้เลยเนี่ยกระด้งลายเนี่ย
จวดเลย
นี่ชอบเล่นอะไรแข็งๆนะพี่
ไม่มีสักลำเลยเลย
ชื่อแมวครับแมวร่มบินครับ
วันนี้จะทำอะไรครับ
วันนี้จะมาเดี๋ยวเอาเด็กตัวน้อยๆเนี่ยขึ้นข้างบนฟ้าฮะเป็น เครื่องสองที่นั่ง
สองที่นั่ง
ขนาดเล็กนะวันนี้จะให้ใส่ร่มเล็กก่อนเดี๋ยวค่อยร่มใหญ่ตามมา
โอเคครับใครชื่ออะไรชื่อ
เด็กชายกมลชัยยิ่งเรืองครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเราครับ
อะเลาะกลัวไหม ไม่กลัว ไม่เวลาขึ้นอ่ะเสียวไหม ไม่เสียว
เดี๋ยว
บ่าวเจ้ากาวอยู่ไหนเอ่ย
ครับ
บ่าวเจ้ากาวอยู่ไหนเอ่ย
บ่าวซอกกราวอยู่ในใจเสมอ
ถ้าเราเพื่อนเพื่อนกัน
พร้อมไหม อาจารย์กวีพัฒน์ของเรานะครับ วันนี้จะขึ้นเป็นขวัญตาที่เปิดสนามให้ที่สนามอะไรนะชะโงก
ชะโงกวิวครับ
ชะโงกวิว
สนามชะโงกวิวครับอาจารย์พร้อมไหมครับ100%ไหม
พร้อมนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูอาจารย์ขึ้นบินครับ
ก็และที่ขาดไม่ได้ก็จ่าอ้นสาแก้วครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแอนนี่ค่ะ
วันนี้อันนี้มาทำอะไรครับ
เป็นผู้โดยสารสามล้อค่ะ สามล้อมินิ
เสียวไหม
ถ้านักบินคนนี้เสียวมากค่ะ
ถ้าเสียวทำไงถ้าเสียว
ถ้าเสียวก็จิก
ถ้าเสียว
จิกไว้ค่ะ
ถ้าเสียว
จิกไว้ค่ะ
เฮ้ยชื่อเสียงเรียงนาม3 2 1 action
ปุ้ยจันทบุรีครับ
ปุ้ยจันทบุรีค่ะ
วันนี้มาทำอะไร
มาเที่ยวค่ะ
มาเที่ยวนะมาบินนะ โอเคครับ
ชมวิวค่ะ
ถ่ายคลิปข้างบนให้ด้วยนะ Landing landing อะไร ชื่อเสียงเรียงนาม
ช่างมอสตะแก้วครับผม
เป็นไงวันนี้จวดไหม
จวดจวด
จวดนะ
แน่นอนว่าจวดแน่นอนวันนี้
ไฟไหม้ เฮ้ยไฟไหม้เฮ้ย น้องอะไรครับ
ธันวาครับ
น้องธันวา เอาเร็ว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 กลางร่มเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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 นักบินตัดเครื่องเลยเร็ว เร็วเร็วเร็ว คันนาคันนาคันนา เสียงเรียงนามครับ
ตุ้ย AF ครับบ่อกุ้งครับ
วันนี้จะทำอะไรบ้างยังไงบ้างครับ
วันนี้
มาเปิดสนามเหรอ
ครับ มาเปิดสนามครับ
มี
ไหว้ครูยัง ไหว้ครูยัง
ไหว้ครูยัง
ไหว้สวยๆด้วย
ไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อน
ไหว้ครูเร็ว
ช่องพี่นุครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
ครับ
ชื่อช่องอะไรนะครับ
พาราพาเพลินนุ
พาราพาเพลินนุครับไปสับต้นตะไคร้ให้แกด้วยครับ
สับต้นตะไคร้เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย หัวใจจะวาย สวย ลูกศิษย์พี่บังหนวดเหรอครับ
เน้นตุ้ยเน้นตุ้ย
กว่าจะเก่งได้เราต้องกิ้งมาก่อนนะครับ
ใช่
โอ้โห รู้สึกไงบ้างเมื่อกี้ลงมาแล้วรู้สึกไง
สนุกที่นี่อากาศดีมาก
อยากจะบินอยากฝึกบินเองเลยไหม
ไม่เอานั่งดีกว่า
ไม่เอา <laughs> ขอพระอาทิตย์ขอพระอาทิตย์หน่อยขอพระอาทิตย์หน่อย ร่มลงครับร่มลง ชื่อเสียงเรียงนามและความรู้สึก
ชื่อไอค่ะ
รู้สึกยังไงครับ
ดีใจค่ะ
โอเคครับพบกันบนท้องฟ้า หลบข้างเลยหลบข้างเลย สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่สนามนครนายกนะครับเรามาทำการบินเปิดสนามที่นี่นะครับบรรยากาศที่นี่ชิลมากดูบรรยากาศด้านหลังผมนะครับเป็นภูเขาสวย
สำหรับคลิปนี้คนบินได้บ่าวซอกเรานะครับก็นำบรรยากาศที่การเปิดสนามบินพารามอเตอร์ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยสดงดงามครับเราขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ประมาณนี้เลยครับกับสนามบินแห่งนี้นะครับเขาชะโงกวิวครับซึ่งบรรยากาศนั้นมันสุดยอดมากๆบรรยากาศจะเป็นเช่นไรสวยงามขนาดไหนนั้นนะครับก็ฝาก FC ท่านผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวซอกกราวคนบินได้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปชมบรรยากาศบนน่านฟ้าที่สนามแห่งนี้กันเลยดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวสกราวคนบินได้ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ